พออีน้ำจานจะวิ่งนะ ไป สิงโตไป เอาสิงโตโดดเลย สิงโตโดดเลยลูกโดดเลยไปออกไป ไปไปโดไป จ่ายเร็ว อ่าน อ่านแล้วยังพ่อ
โอ้โห
เออเก่งทั้งสองลูก้
โอ มันขึ้นได้ยังไงนะ
เออเอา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 แม่เอาใจช่วยอ่ะใจช่วยลูกเอา เอาเอา
โอ้โหยายุดล้ำเลิศ
ฮ่า น อาจารย์โอ้ ดูนั่งตรงนี้ โอ้ นั่งฮ้อนกะ หาสิงโตฮ้อนกะครับสิงโตจะเล่นอาบน้ำอีกอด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 เอาเอาเอากอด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 โอ้ยเจ้าค่ะ แล้วอันนี้อันนี้มันกอดเกินลำไปนะเนี่ยกอดเกินลำไปแล้วนะกะครับ กอดเกินลำไปแล้วนะสิงโตครับ <laughs> นั่งลง สิงโต สิงโต อะไรมาสิงโต โกรธแม่ละมา มาสีเต้ามานี่เออเอ้ยสีเต้า เออเอ้ยสีเต้าน้อยใจมาสีเต้ามาเออสิงโตนี่ฮ้อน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  เออฮักกันขนาดน้องลุงเนาะอาจารย์ฮักกันขนาดเจ้ ฮักกันขนาดเนาะ ฮะ ฮักกันขนาดกะ ลงมามา ลงมาเร็ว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 มาเร็วมาเร็วฮ้อนนะมามาฮ้อนลงมา <laughs> อันฮักกันวะเนาะโอ้ยเจ้า